สวัสดีครับพวกเรานักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ตลาดน้ำขวัญเรียมครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการบำบัดน้ำเสียครับผม
ค่ะ และวิธีการในการบำบัดน้ำเสียนี้นะคะ เราจะนำไปใช้กับวิชา Thai Geographic Design ค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโทพิชัยสดพิบาลค่ะ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ครับ
การบำบัดน้ำเสียด้วยผักตบชวา การบำบัดน้ำเสียด้วยผักตบชวา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในการปรับปรุงคุณภาพของแหล่งน้ำที่มีอยู่แล้ว เช่น บึงและหนองต่างๆ เพื่อทำเป็นแหล่งบำบัดน้ำเสีย โดยหนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่ โครงการบึงมักกะสัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีหลักการบำบัดน้ำเสียตามแนวทฤษฎีการพัฒนาโดยการกรองน้ำเสียด้วยผักตบชวา โครงการบึงมักกะสัน บึงมักกะสันเป็นบึงขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร รวมพื้นที่บึงประมาณ เก้าสิบสอง ไร่ เป็นแหล่งน้ำอยู่ในเขตโรงงานรถไฟมักกะสันของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อใช้เป็นแหล่งระบายน้ำและรองรับน้ำเสีย รวมทั้งน้ำมันเครื่องจากโรงงานรถไฟมักกะสัน ทำให้บึงมักกะสันตื้นเขิน จากการตกตะกอนของสารแขวนลอย ประกอบกับรอบบึงมักกะสันมีชุมชนแออัดสามชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็ถ่ายสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยลงสู่บึงมักกะสัน จนเกิดปัญหาภาวะสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม และน้ำเน่ากลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงภาวะมลพิษนี้ จึงได้พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน และวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในหน่วยงานต่างๆ ร่วม ร่วมกันปรับปรุงบึงมักกะสันเพื่อใช้เป็นสถานที่กักเก็บน้ำ ช่วยในการระบายน้ำในหน้าฝน และบรรเทาสภาพน้ำเสียในคลองสามเสน โดยพระราชทานคำแนะนำให้ใช้ผักตบชวากรองน้ำเสีย เพราะผักตบชวามีคุณสมบัติทำหน้าที่เป็นตัวกรอง ซึ่งเรียกว่าเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ คือใช้ผักตบชวา ซึ่งเป็นวัชพืชที่มีอยู่มาก มาทำหน้าที่ดูดซับความโสโครก และสารพิษจากแหล่งน้ำเสีย และในเวลาเดียวกันก็ต้องหมั่นนำผักตบชวาออกจากบึงทุกๆ สิบ สัปดาห์ เพื่อไม่ให้ผักตบชวามีการเจริญพันธุ์จนบดบังแสงแดดที่จะส่องลงไปในบึง ผักตบชวาสามารถช่วยในการบำบัดน้ำเสีย โดยการทำหน้าที่กรองน้ำที่ไหลผ่านกอผักตบชวาอย่างช้าๆ ทำให้ของแข็งแขวนลอยต่างๆ ที่ปนอยู่ในน้ำถูกสกัดกั้นกรองออก นอกจากนั้นระบบรากที่มีจำนวนมาก จะช่วยกรองสารอินทรีย์ที่ละเอียด และจุลินทรีย์ที่อาศัยเกาะอยู่ที่ราก จะช่วยดูดซึมสารอินทรีย์ไว้ด้วยอีกทางหนึ่ง รากผักตบชวาจะดูดสารอาหารที่อยู่ในน้ำ ทำให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสในน้ำเสียถูกกำจัดออกไป ซึ่งทางเราได้มาสำรวจในการบำบัดน้ำเสียของตลาดน้ำขวัญเรียม ว่ามีการบำบัดน้ำเสียในรูปแบบใดบ้าง ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ ทางตลาดน้ำได้นำผักตบชวามาช่วยในการกรองน้ำเสีย แล้วยังมีเครื่องเติมอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ ชนิดใบพัดตีน้ำ และเครื่องเติมอากาศบำบัดน้ำเสีย พลังงานแสงอาทิตย์ ชนิดปั๊มจุ่มพ่นน้ำ ซึ่งทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้นำมาติดตั้ง ณ ตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้อีกด้วย พวกเราขอจบการนำเสนอวิธีการบำบัดน้ำเสียด้วยผักตบชวาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย